เทศบาลนครลอนดอนเป็นสีแดง มิเกล อาร์เตต้าปลื้มฟอร์มอาร์เซนอลเป็นอย่างมากเลยหลังจากที่ลูกทีมของเขานั้นขยี้สิงโตน้ำเงินครามเชลซียับสุดในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ทัพเดอะกันเนอร์ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผมพวกเขาก็ทำแต้มฉีกหนีแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลไปนำจ่าฝูงชั่วคราวแบบเดียวๆโดดๆได้สำเร็จแหละครับผมเนื่องจากแข่งมากกว่าซิตี้สองนัดนะครับแล้วก็แข่งมากกว่าลิเวอร์พูลหนึ่งนัดนะครับหลังจากที่พวกเขานั้นเปิดบ้านเอาชนะสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับทีมร่วมเมืองไปแบบยับเยินกระเทินปิ้นเลยนะครับผมโดยในช่วงครึ่งแรกนะครับทีมไอ้ปืนใหญ่ออกนำไปก่อนแค่ลูกเดียวเม็ดเดียวนะครับจากลูกยิงของเรอันโดทอสซาในนาทีที่สี่นะครับออกนำเร็วนะครับผมในเกมเกมนี้สำหรับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับก่อนที่ในช่วงครึ่งหลังนะครับพวกเขาจะซัดเพิ่มอีกสี่ประตูนะครับจากเบนไวท์สองประตูแล้วก็เจ้าคายฮาแวตนะครับกดยิงประตูทีมเก่าก็เริ่มต้นทำงานแล้วละครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่น่าเจ็บปวดหัวใจเหลือคณานับจริงๆนะครับสำหรับแฟนๆสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับแพ้ด้วยสกอร์ที่มหาศาลไม่พอนะครับแถมยังมาโดนเด็กเก่าสุดที่รักของทีมเนี่ยยิงตั้งสองประตูอีกต่างหากนะครับผมถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ของทีมเลยแหละครับโดยหลังเกมเกมนี้นะครับผมนายใหญ่ชาวสเปนอย่างมิเกลอาร์เตต้านะครับผมก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมมีความสุขมากๆที่เรานั้นชนะเมื่อมองจากโอกาสและจำนวนประตูที่เราทำได้นอกจากนี้เรายังได้ clean sheet เช่นกันซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความคงเส้นคงวาของทีมเราเราไม่มีวินัยมากพอในบางช่วงของครึ่งเวลาแรกและเรานั้นจำเป็นต้องมีวินัยมากขึ้นเราทำได้ดีในครึ่งหลังสำหรับฟอร์มการเล่นที่โคตรจะยอดเยี่ยมของกัปตันทีมของเรามาร์ตินโอเดการ์ดพวกเรานั้นก็เห็นพ้องกันอยู่แล้วว่าเขานั้นเป็นนักเตะที่มีความสามารถสูงและเขานั้นก็เติบโตมากับเราเรามั่นใจว่าเขานั้นจะสร้างสิ่งที่พิเศษให้กับทีมได้มันเป็นคำถามเสมอว่าคุณนั้นจะรับมือกับบทบาทกัปตันทีมยังไงเขานั้นทำได้อย่างธรรมชาติและทุกคนนั้นก็รักเขาและพร้อมที่จะเดินตามรอยของเขามันเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่โคตรจะยิ่งใหญ่และเรานั้นรู้ดีว่ามันมีความหมายต่อแฟนบอลของเรายังไงเราต้องการสนุกกับมันเราจะพักผ่อนกันก่อนก่อนที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับเกมหน้าดาร์บี้แมตช์เช่นเดียวกันกับท็อตแนมฮอสเปอร์และสิ่งที่ผมชอบในเกมนี้ก็คือนักเตะนั้นสามารถจัดการกับตัวเองได้ในห้องแต่งตัวคุณต้องเหลือพื้นที่ไว้ให้พวกเขาบ้างพวกเขารู้ว่าพวกเขานั้นเล่นไปเพื่ออะไรมันบ่งบอกถึงความเป็นปึกแผ่นของทีมเราหน้าที่ของผมคือทำให้พวกเขานั้นเชื่อว่าพวกเรานั้นสามารถทำได้พวกเรายังมีเกมรออยู่อีกหลายนัดแต่ตอนนี้ผมขอฉลองในค่ำคืนนี้ก่อนและหลังจากนั้นเราจะกลับมาทำงานหนักใหม่เช่นเดิมก็นี่แหละครับผมคือคำกล่าวนะครับของเฮดโค้ชชาวสเปนอย่างมิเกลอาร์เตต้านะครับที่รังสรรค์ผลงานให้แฟนๆอาร์เซนอลได้โคตรจะชื่นใจเอามากๆเลยแหละครับผมและจากชัยชนะของอาร์เซนอลนะครับที่ไล่ถล่มเชลซีไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าเป็นชัยชนะเหนือสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์รวมทุกรายการที่ทั้งคู่ได้เจอกันเลยแหละครับผมโอ้โหถือว่า สุดจริงๆนะครับก็ถือว่าช่วงเวลาตอนนี้นะครับเคี่ยวกำกันอย่างหวดหินมหันเลยแหละครับผมสำหรับการแย่งตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับลีกที่มีผู้ชมรับชมมากที่สุดในพิภพโลกันนะครับก็สำหรับแฟนๆสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับทางช่อง São Paulo ของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้เสมอแหละครับเป็นทุกทีมนะครับมีขึ้นแล้วก็ต้องมีลงนะครับก็เหมือนชีวิตของพวกเราแหละครับแต่สิ่งที่พวกเราทำได้นั่นก็คืออย่าไปย่อท้อกับการเชียร์ทีมรักนะครับผมเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆจากหัวใจเลยแหละครับผม